สวัสดีครับทุกคนนะเราก็อยู่ช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้ก็นี่เป็นชุด sound card น่าราคาประหยัดด้วยนะครับผมเนาะส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวบอกใต้คลิปนะครับผมเนาะใครดูใน ติ๊กต๊อก ก็ เราจะบอกใต้ เป็นตะกร้าไว้แขวนไว้ก็แล้วกันเนาะโอเคเนาะนี่เป็นบลูทูธจากทางแบรนด์นี้เลยนะผมเนาะรุ่นนี้นะครับเนาะตัวนี้แถมไมค์มาให้นะผมแถมไมค์ นี้มาให้เลยนะครับผมคือตัวนี้นั่นเอง ผมแกะมาแล้วไม่ใช่อะไรใช้งานมานานแล้วด้วยก็แนะนำก่อนเนาะ ก็ตัวนี้เลยนะครับ แถมให้แล้วก็มีขาตั้งกล้องแถมให้แล้วก็มีหูฟังธรรมดาเป็นหูฟังแจ็ค 3.5 ในกล่องเนี่ยจริงๆเพียบนะแต่ว่าออกมาแล้วเนาะก็ อันนี้คือคู่มือการใช้งานแล้วก็บัตรรับประกันนะครับผมเนาะนี่คือบัตรรับประกันโอเค เซ็นเอาเซ็นให้หมดแล้วถ่ายส่งไปที่ที่เขาก็ได้ หรือถ้าเจ๊กล้ามากพอส่งไปในนี้ส่งไปเลยเขา ก็ส่งบอกเขาว่าเราส่งไปแล้วนะแล้วเขาจะโอนเงินค่าส่งกลับให้เราเนาะโอเค แล้วเราก็โอเคต่อการใช้งานนะครับผม sound card ง่ายๆเลยนะครับผมเอานี่ เปิดได้พร้อมแล้วเตรียมพร้อมอย่างดีเลย อันนี้นะครับทุกคนเนาะคือ sound card เนาะ คือตอนแรกนะครับผมเปิดให้คนดูเนาะตอนแรกอะเป็นอย่างนี้ คือตอนแรกเขาตั้งค่าไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้คืออะไรหนึ่งเลยอันเนี้ยเป็นโหมดร้องเพลง นี่ฟังไม่ผิดนะโหมดร้องเพลงโหมดนี้ก็โหมดตัดเสียงเพลงให้เหลือโน้ตตัวโน้ตออกต่างๆนะอันนี้ไม่ค่อย เอาไอ้นี่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าสำหรับนักร้องสักอะไรตัดได้อันนี้เนาะปิดไปเลยไม่ต้องเกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ อันนี้สายนักร้องสำหรับเขาปรับจูนให้หมดเลยนะครับผมเนาะส่วนนี้ก็คือเสียงที่ผมใช้ประจำ คือทำให้เสียงดังขึ้นเสียงชัดขึ้นนั่นเองเนาะก็ใครสนใจนี่ง่ายๆวีเจใหม่ๆเริ่มไลฟ์นี่ กดนี้พอนะโอเค ส่วนอันนี้ปรับเสียง Echo สูงสุด นี่คือที่ปรับเสียง Echo เนาะแล้วก็ปรับไปเลยลดสูงเลยว่า นี่คือที่ปรับเสียงไมค์ผมปรับสุดทุกอันเลยปรับสุดไปเลยอันนี้ปรับสุดไปเลยก็ได้ผมบอกว่าด้านบนนี้นะทุกคนเนาะก็ปรับเสียงไหม เขียนอยู่เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรนี่เสียงเพลงเสียงเพลงเนี่ยเวลาเราเปิดเพลงใช่ไหมเวลาเราไลฟ์สดอยู่เนาะก็ ลด ปิดซะแม่ทุกคนนั่งกลางเห็นไหม นี่ก็เนี่ยปรับสุดเลยเป็นสีแดงอย่างนี้ นี่คือเสียงเพลงเนาะแล้วก็ปรับสุดไปเลยบางคนบอกเอ้ยพี่ไม่ได้ยินเสียง น้องๆไม่ได้ยินเสียงเลยเพลงดังเกินไป ก็นี่ปิดให้สุดสุดไปจบแต่ผมมาบอกเลยว่าเปิดสุดไปเลยก็ได้ครับไม่ใช่อะไรเนาะแต่ถ้าคนบอกเพลงดังไปแสบหู เราค่อยลดเสียงสักครึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ เพราะว่าอะไรผมบอกเปิดสุดก็ได้เพราะอะไรทุกคนนี่ ตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ย มันตัดเสียงเสียงเพลงเวลาเราพูดออกใหม่ นี่คือตัดเสียงเพลงเวลาพูดออกใหม่ตัดเสียงหมดเลยเหลือแค่เสียงเราเท่านั้นโอเค ส่วนโหมดต่างๆ ก็อันนี้เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เนี่ยถ้าไม่จุใจก็เพิ่มได้เนาะบลูทูธได้ นั่นเองเนาะส่วนนี่สำคัญเลย อันนี้ คือเสียงต่อไมค์เข้าไปเลยนะครับผมเนาะนี่คือไมค์เนาะเน้นย้ำนะจ๊ะ ไมค์นะครับนะ ก็ผมต่อหูฟังไว้แล้วเนาะอันนี้เป็นเสียงนี่ อันนี้ไม่ใช่เสียงไมค์เนี่ยเป็นที่ต่อเข้ากับโทรศัพท์ ต่อเข้ากับโทรศัพท์เวลาเราไลฟ์สดเนี่ยต่อเข้าไปเขาจะแถมสายมาให้อยู่แล้วนะนี่นะ ต่อเข้าไปเลย ปุ๊บแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ไปต่อเข้ากับโทรศัพท์เนาะ ละเอียดนะเนี่ยข้างหนึ่งไปต่อเข้าโทรศัพท์เนาะ เนี่ยต่อเข้ากับสายโทรศัพท์ ย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นรู 3.5 รูแจ็ค 3.5 เท่านั้นนะครับผมเนาะหรือไม่ก็ ซื้อตัวแปลงมา ตัวแปลงก็ตกอยู่ที่200มา200กว่าบาท300กว่าบาทนี่ เป็นนี่เลยนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มี สมัยนี้เป็น Type C กันแล้วเนาะก็ หาแบบ Type C to แจ็ค 3.5 ทางผมก็มีขายนะครับใช่มีขายเหมือนกันเดี๋ยว เอามาลงให้นะครับเนาะก็ สรุปต้องซื้อเพิ่มมาแหละนี่หน่อยนะครับเนาะ อันนี้คือเสียงอะไรอันนี้คือเสียงที่เราสามารถต่อกับไมค์หรือว่าต่อกับพวก ทีวีอ่ะแล้วต่อกับตัวเปิดเพลงนั่นเองเปิดเพลงเข้ามาในโทรศัพท์อันนี้คือเสียงเข้านี่คือเสียงขาเสียงขาเข้าเนาะ เนี่ยสายขาเข้าต่อ เอ้ย พูดผิดอันนี้สายขาออกคือขาออกกับตัวนี้เข้าโทรศัพท์เรา อันนี้คือเข้ากับโทรศัพท์อีกเครื่องนึง อีกเครื่องนึงสั่งเพลงเปิดเพลงมาปุ๊บมาในตัวนี้ อีกเครื่องนี้ในเครื่องนี้ก็ส่งออกผ่านนี้ ก็จะดังเข้ากับตัวไลฟ์เรา ในไลฟ์ก็จะมีเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆก็จะในนี้โอเคส่วนอันนี้ถามว่าคืออะไรอันนี้ก็ ที่ใส่หูฟังเนาะ แจ็คหูฟังนั่นเอง หรือว่าเสียงใส่ไมค์เพิ่มก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันนี่ไมค์ก็ได้หูฟังก็ได้เหมือนกันเนาะ ผมใช้เป็นแบบ ไมค์พร้อมหูฟังงงไหมอันนี้คือใส่นี่ไมค์มีใส่ไมค์ด้วยตัวหนึ่ง หูฟังก็มีไมค์นี่หูฟังมีไมค์ด้วย ใช่หูฟังมีไมค์ เนี่ยหูฟังมีไมค์นะครับเนาะ มีขายไหมมี นะครับ อย่างนี้เลยส่วนอันนี้1กับ2อันนี้คือเสียงนี่ ย้ำนะนี่คือไมค์หลัก นะครับผมเนาะไมค์หลักก็คือตัวนี้ คืออันนี้ นี่คืออันนี้ ใช่ไหม1 1 2เห็นไหมทุกคนจบแค่นี้เลยจริงๆ เนี่ย เสียงขึ้นแล้วเห็นไหมทุกคนเพราะว่าผมต่อไมค์แล้ว คือเนี่ยเห็นไหมต่อไมค์แล้วเห็นไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมต่อไมค์แล้วถ้าผมถอดไมค์ออกเสียงหายนี่ เห็นไหมหาย ง่ายๆครับผมทุกคนเนาะวิธีง่ายๆเนาะนี่เลยครับเนาะก็ ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งอยู่ก็มีพวกป้าสุก ใช่ป้าสุกป้าปู ไอ้ป้าสุกไม่ได้สั่งพี่ มีป้าปูที่สั่งรุ่นเดียวกันกับผมเลยเป๊ะๆเด๊ะๆเดี๋ยวผมสอน ก็นี่คือคลิปสอนด้วยนะครับผมเนาะทุกคนเนาะใครที่ดูนะครับ สนใจรุ่นนี้ติดต่อได้สั่งซื้อได้นะครับมีขายอยู่นะครับเนาะราคาไม่แพง ไม่แพงมากราคานี้คือย่อมเยาเหมาะกับดีเจเหมาะสำหรับ สายคอนเทนต์ต่างๆเหมาะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมใช้นี้ในการทำคอนเทนต์ นะแต่ที่ไม่ได้ใช้เพราะอะไร คือ ทำไปทำมาเพื่อเอฟเฟกต์มากเกินไปเสียงดังเกินอะไรเนี่ย ก็เลยไม่ใช้ ก็เลยอันนี้ไว้ไลฟ์สดอย่างเดียวเรื่องจริงนะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ย ประสิทธิภาพมันดีอะไรยังไง สองทุ่มครึ่ง ของทุกวันนะครับเข้ามาดูได้ โอเคนะครับผมทีนี้เนาะก็ เรื่องรับประกันตัวนี้รับประกันอยู่ที่2 ปี1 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 ปีนะจ๊ะ อันนี้จะบอกไว้โดยตรงว่า กันกระแทกกันจริงจังเพราะว่าเนี่ยเคยหล่นแต่ไม่มีรอยหล่นมีไหมไม่มีเห็นไหม อ๋อมีก็ได้ มีรอยหล่นเนี่ยแค่เนี้ยหล่นกระเบื้องแตกนะแต่อันนี้ไม่พังโอเคไม่รวนด้วย โอเคนะครับผมทุกคนทุกท่านนะหากไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะเราตอบให้นะครับทุกคนเลยเนาะ ก็ รักกันชอบกันนะครับผมเนาะกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เยอะๆหน่อยจะได้ เพิ่มฟีดการมองเห็นนะครับผมเนาะแล้วก็ใครที่ยังดูใน TikTok นะครับผมเนาะก็พิมพ์คอมเมนต์ถามกันได้เลยแล้วก็สนใจสั่งซื้อกดได้เลยครับผมเนาะทางเรายินดีนะครับผมเนาะส่งถึงบ้าน แน่นอนครับภายใน 3-4 วันนะครับผมเนาะ นะคือเร็วสุดเนาะบ๊ายบายนะครับทุกคนทุกท่านนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ บ๊ายบายครับทุกคนน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมพุทธยานถึง 10,000 Subscribe ใน TikTok 100,000 Subscribe ใน YouTube นะครับผมตอนนี้เรามี Fanpage เพิ่มเติมแล้วด้วยนะครับผมนะไปติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ